ก็ ขอมาพูดถึง ไอ้พวกนี้คือหมอนกับ หมอนเก่า2ใบปลอกหมอนเก่าไม่ต้องไปพูดถึงมันนะ อันนี้ผ้าห่มก็ผ้าห่มเก่า ก็เดี๋ยวสักพักก็จะเปลี่ยนเหมือนกันอันนี้คือแมวเก่าไม่ใช่ ก็เก่าแล้วแหละตัวนี้ก็4ปีแล้ว คือที่ซื้อผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนมาที่มันเป็นชุดกันนะของ HILTON อ่ะ ได้มา509บาท คือ แม่งดีมากเลยเว้ย อันนี้คือปลอกหมอนมันจะเป็นลายอย่างเงี้ยลายคลื่นๆแล้วก็มีเหมือนหูกระต่ายอ่ะลายกระต่าย ส่วนผ้าปูก็เหมือนกันก็เป็นลายกระต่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 าย กระต่ายแบบเนี้ยนะ คือ มันดีมากอ่ะ ขนาดแบบบางทีตอนคืนหรือตอนกลางวันอ่ะเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ได้เปิดแอร์นะเว้ยไม่ได้เปิดแอร์ แล้วก็เปิดแค่พัดลม พัดลมก็วางอยู่ตรงนู้น คือบางทีถึงบางทีเราจะรู้สึกร้อนอ่ะแต่เวลาเรานอนบนไอ้ผ้าปูเนี่ย คือแม่งนอนสบายมากเลยเว้ย มันจะรู้สึกนอนสบายมากอ่ะ มันจะแบบ เหมือนโปร่งๆเย็นๆเหมือนผิวสัมผัสมันจะไม่ร้อนอ่ะมันจะไม่ร้อน บางทีเรามีเหงื่อออกที่คอออกที่หลังมันก็แบบ เหมือนโปร่งโล่งสบายเราจะไม่รู้สึกอึดอัดกับมันเท่าไหร่เว้ย เขาถึงเรียกผ้าปูที่นอน ปลอกหมอนไหมเย็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ราคาแม่งดีมากเลยอะ ดีกว่าเราไปซื้อแบบ 200-300 300 กว่าบาทตามบิ๊กซีเยอะเลยอะ ส่วนผ้าห่มเราก็ว่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วอันนี้มัน จับขนแมวแบบมหาศาลอลังการมากเลยอะ ส่วน ที่ข้างๆนี่ก็ สักวันหนึ่งเดี๋ยวก็คงมีคนมานอนเองแหละ ก็ ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะเราไม่ได้เป็นนายหน้า ไม่ได้เป็นนายหน้าแต่ว่า แค่จะบอกว่ามันดีจริงนะเว้ยดีแบบผิวสัมผัสก็ลื่นดี ผิวสัมผัสนุ่มลื่น สบาย ยิ่งถ้าแบบเปิดแอร์สัก 24-25 องศานี่แม่งโอ้โหนอนฟินมากเลยนอนแบบ คุณจะเปิดแอร์ไว้สักชั่วโมงนึงก็ได้แล้วก็ปิดตั้งเวลาให้มันปิดไว้ไม่ต้องเปิดไว้ทั้งคืน แล้วคุณก็นอนไปอย่างนั้นอ่ะผ้าปูอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็จะเย็นแบบ เย็นนอนสบาย แล้วใครที่เลี้ยงแมวเหมือนเราอ่ะมันก็จะไม่จับขนสัตว์เว้ย เราก็เอามือเอาอะไรปัดๆเอาหรือเอาพวกเครื่องดูดฝุ่นไร เครื่องดูดไรฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ดูดๆมันออก ปัดๆมันออกมันก็ออกแล้วอะ ประมาณเนี้ย ก็มารีวิวสั้นๆให้ฟังแล้วกัน เพราะว่า <coughs> มันดีจริงอะ แล้วมันก็สวย แล้วมันมีให้เลือกหลายสีด้วยนะ แต่เราเสียดายมากเลยคือสีแดงไวน์ที่เราอยากได้อะ มันหมดเว้ย เออ มันน่าจะมีลายหัวใจอยู่นะ สีแดงไวน์อะ ลายหัวใจ แล้วก็มันจะมีให้เลือก 3.5 ฟุต 5 ฟุต แล้วก็ 6 ฟุตนะ เออ ก็ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้ แม่งนอนดีมากเลยอะ ตั้งแต่เปลี่ยนมาคือคนแบบจากคนอกหักอะ แม่งนอนสบายๆ นอนไถ TikTok นอนฟังเพลงชิลๆ นอนแบบทำให้ตัวเองสบายใจขึ้นด้วย แล้วก็นอน แต่ที่นอนมันอาจจะยุบๆหน่อย เพราะว่าที่นอนอันนี้มันก็เก่าแล้วเนาะ มันก็มากับห้องอะ เราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนที่นอน ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็คงจะได้เปลี่ยน คือนอนชิลนอนสบายมาก แล้วแบบมีแมวนอนเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย เออ คือไม่มีอะไรจะมีความสุขเท่านี้แล้วอะ วันหนึ่งบางที คือเราไม่ค่อยได้เปิดแอร์เลยทุกวันเนี้ย หรือไม่บางทีเปิดไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ปิด เออ ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งอะ แล้วก็ปิดนอน แล้วก็เปิดพัดลมเอา แม่งเย็นสบายแล้วเว้ย ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ สำหรับการรีวิวผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนสั้นๆ ของแบรนด์ HILTON จริงๆแบรนด์อื่นก็มีแหละ ราคาประมาณเนี้ย 600 500 600 700 ประมาณเนี้ย เออ แต่ถ้าแม่งไปขายในห้างนะ แม่งแพงกว่านี้อีกนะเราว่านะ